วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคาบที่แล้วกัน คาบที่แล้วนะคะเป็นการเรียนเกี่ยวกับหลักธรรมที่พึงปฏิบัติเพื่อจะนำไปสู่การดับทุกข์นั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไป2หลักธรรมด้วยกันก็คือบุพนิมิตของมัชฌิมาปฏิปทานะคะ แล้วก็ดรุณธรรม6นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนหลักธรรมที่เหลือกันได้แก่นะคะ กุลจิรัตถิติธรรม4นะคะ แล้วก็กุศลกรรมบท10สติปัฏฐานนะคะ แล้วก็มงคล38ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หลักธรรมแรกกันเลย ก็คือกุลจิรัตถิติธรรม4นะคะ หลักธรรมนี้เนี่ยเป็น ธรรมสำหรับการดำรงความ มั่งคั่งของตระกูลให้ยั่งยืนนะคะ กุลจิรัตถิติธรรมเนี่ย ประกอบไปด้วย หาทรัพย์สินมาทดแทนนะคะ ในกรณีที่ทรัพย์สินนั้นเนี่ย หมดไปหรือขาดหายนะคะ เราก็ต้องหาทรัพย์สินมาทดแทนเนาะ แล้วก็ประการที่2เลยก็คือ ซ่อมแซมสิ่งที่ ซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดนะคะ ประการที่3นะคะก็คือการรู้จักกินรู้จักใช้เท่าที่จำเป็นให้เหมาะสมแก่ฐานะของตนเองนะคะ แล้วก็ตั้งผู้มีศีลให้เป็นพ่อบ้านแม่เรือนนะคะ เพื่อที่จะ ให้บ้านของเราเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีความสงบสุขค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าครอบครัวใดสามารถปฏิบัติได้ตามหลักธรรมกุลจิรัตถิติธรรม4นี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้ครอบครัวนะคะ มีความมั่งคั่งยั่งยืน ในทางตรงกันข้ามนะคะ หากตระกูลใดที่ไม่ทำตามหรือละเว้นการทำ ตามหลักธรรมนี้นะคะ ก็จะทำให้ตระกูลหรือครอบครัวนั้นนะคะ จะไม่มีความมั่งคั่งยั่งยืน หลักธรรมถัดมานะคะ ก็คือ กุศลกรรมบท10ค่ะ กุศลกรรมบทเนี่ยก็คือจะมีความตรงข้ามกับอกุศลกรรมใช่ไหมคะกุศลกรรมบทค่ะ ก็คือทางแห่งความดีค่ะ หรือว่าทางหนทางของการทำความดีนะคะ อันนำไปสู่ความสุขความเจริญ10ประการด้วยกันค่ะ ซึ่งเช่นเดิมค่ะ เราก็จะแบ่งกุศลกรรมบทเนี่ยออกเป็น3หมวด เช่นเดียวกับอกุศลกรรมบทนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น3หมวดก็คือกายสุจริต3นะคะ วจีสุจริต4แล้วก็มโนสุจริต3นะคะ กายสุจริตนะคะ ก็คือการกระทำความดีทางกายนะคะ ได้แก่การละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ การทำร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการละเว้นการลักทรัพย์นะคะ หรือว่าการละเว้นจากการประพฤติผิดในกามนั่น อันนี้คือกายสุจริต3นะคะส่วนวจีสุจริต4เนี่ยก็คือการกระทำดีทางวาจาหรือทางคำพูดนั่นเองได้แก่การละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดส่อเสียดนะคะแล้วก็ละเว้นจากการพูดคำหยาบรวมถึงการละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อหรือว่าพูดจาไร้สาระนั่นเองส่วนข้อสุดท้ายหมวดสุดท้ายก็คือมโนสุจริต3นะคะมโนสุจริตเนี่ยคือการกระทำความดีทางจิตใจนะคะได้แก่การคิด ในทางที่ดีนะคะไม่อยากได้ของผู้อื่นไม่คิดพยาบาทปองร้ายแค้นเคืองผู้อื่นนะคะรวมถึงไม่เห็นผิดเป็นชอบนะคะซึ่งหลักกุศลกรรมบท10นี้นะคะเป็นหลักธรรมในทางตรงกันข้ามของอกุศลกรรมบท10นะคะเป็นหลักธรรมที่พึงปฏิบัติเพื่อให้ผู้ที่มีผู้ปฏิบัตินะคะมีความพร้อมบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและก็ใจนั่นเองค่ะ หลักธรรมต่อไปนะคะก็คือสติปัฏฐาน4นั่นเองค่ะนักเรียนซึ่งสติปัฏฐาน4นะคะเป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลายนะคะให้รู้เห็นตามความเป็นจริงการตั้งสติพิจารณาสิ่งต่างๆ จนเห็นความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้นนะคะนักเรียนมันจะช่วยให้เราเนี่ยปฏิบัติต่อสิ่งนั้นได้อย่างถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะสติปัฏฐาน4ค่ะจึงเป็นธรรมหมวดหนึ่งของมรรคนะคะเป็นธรรมที่นำไปสู่ความสุขความเจริญนั่นเอง โดยสติปัฏฐานนะคะก็จะมี4แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะจะเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะซึ่งเป็นการตั้งสติ กำหนดพิจารณากายนะคะให้เห็นตามความเป็นจริง ว่ากายของเราเนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่แท้ของเรา แล้วก็แบบที่2นะคะก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะก็คือ เป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณานะคะให้รู้เห็นตามความเป็นจริงของเวทนาหรือความรู้สึกในขณะนั้นนะคะว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงมีความรู้สึกทุกข์สุขหรือว่ารู้สึกเฉยๆแล้วก็แบบที่3นะคะก็คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ ในแบบนี้นะคะจะเป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาจิตของตนเองในขณะนั้นนะคะว่ามีราคะมีโทสะมีโมหะหรือเปล่านะคะหรือว่าจิตของเราเนี่ยกำลังเศร้าหมองหรือว่าจิตของเราฟุ้งซ่านหรือว่าจิตของเราเนี่ยกำลังเป็นจิตที่มีสมาธิอยู่นะคะแล้วก็แบบสุดท้ายของสติปัฏฐานนะคะเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะซึ่งแบบนี้ค่ะนักเรียนเป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรมทั้งหลายว่ามันคืออะไรเป็นยังไงแล้วมีตัวตนจริงๆหรือไม่ นะคะอันนี้ก็คือสติปัฏฐาน4นะคะคือเป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลายนั่นเอง แล้วก็มาถึงธรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะแล้วก็ของเรื่องนี้ด้วยก็คือ มงคล38นั่นเองค่ะซึ่งมงคล38เนี่ยคือหลักธรรมที่จะนำมาสู่ความสุขความเจริญนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดซึ่งหลักธรรมนี้นะคะจะมีทั้งหมด38ประการด้วยกันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเรียนทั้ง38เนี่ยก็คงใช้เวลาหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะหยิบยกมาแค่3ประการเท่านั้นค่ะสำหรับมงคลใน ข้อแรกที่เราจะศึกษานะคะนำมาจากมงคลข้อที่16ค่ะซึ่งภาษาบาลีนะคะจะอ่านว่า ธรรมจริยา เอตัมมังคละมุตตมังนะคะซึ่งจะแปลว่าการดำรงอยู่ในศีลนะคะประพฤติปฏิบัติอยู่ในความถูกต้องดีงามนะคะตามหลักกุศลกรรมบท10นะคะเพื่อที่จะได้รับผลอันเป็นมงคลแก่ชีวิตนั่นก็คือความสุขความเจริญนั่นเองค่ะนักเรียน ส่วนประการที่2ที่เราจะศึกษานะคะก็คือ การเว้นจากความชั่วนะคะซึ่งเราจะนำมาจากมงคลข้อที่19นั่นเองค่ะภาษาบาลีนะคะอ่านว่าอารตีวิรตีปาปาเอตัมมังคละมุตตมังนะคะซึ่งจะแปลว่าการละเว้นจากการประพฤติชั่วทั้งปวงนะคะตามหลักของอกุศลกรรมบท10ให้มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและก็ใจนะคะเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตค่ะ และหลักธรรมสุดท้ายนะคะมงคลสุดท้ายที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือเป็นมงคลข้อที่20ค่ะนั่นก็คือละเว้นจากการดื่มน้ำเมานะคะอ่านว่า มัชฌปานาอ่านว่ามัชฌปานาจะสัญญโมเอตัมมังคละมุตตมังนะคะซึ่งจะแปลว่าการดื่มน้ำเมาและเสพสารเสพติดทั้งหลายนะคะนักเรียนจะเป็นอบายมุขประการหนึ่งที่จะนำไปสู่ความเสื่อมค่ะนักเรียนอันเป็นหนทางที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ทั้งแก่ตัวเองแล้วก็แก่ผู้อื่นค่ะดังนั้นค่ะนักเรียนการละเว้นสิ่งเหล่านี้นะคะจะถือได้ว่าเป็นมงคลอันประเสริฐจึงเป็นหลักธรรมที่เราควรจะนำมาปฏิบัตินั่นเองค่ะ โดยมงคลทั้ง3ประการนี้นะคะสามารถที่จะปฏิบัติไปพร้อมๆกันได้นะคะผู้ที่ยึดถือปฏิบัตินะคะย่อมจะทำให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตค่ะเพราะว่าจะเป็นการรักษาตนเองนะคะไม่ให้ก้าวไปสู่ความเสื่อมทั้งหลายนั่นเองค่ะ